สวัสดีครับ วันนี้ครัวปึงปังก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมอยู่ที่คอนโดชะอำเมนูที่ผมจะมาฝากก็คือต้มโค้งปลาช่อนทะเลครับผมซึ่งมีส่วนผสมง่ายๆที่สามารถทำอยู่ terrace หรือว่าระเบียงคอนโดนี่สบายๆเลยอุปกรณ์ไม่ยุ่งยากส่วนผสมยิ่งแล้วใหญ่เลยไม่ยุ่งยากเลยครับผมส่วนผสมของผมก็มีปลาช่อนทะเลตากแห้งแล้วก็เห็ดจะใช้เห็ดอะไรก็ได้แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริกแห้งแล้วก็ต้นหอมผักชีลาบหรือผักชีใบเลื่อยส่วนเครื่องปรุงที่ผมมีอย่างเดียวก็คือน้ำมะขามเปียกนะครับส่วนพระเอกของผมสำหรับวันนี้ก็คือน้ำพริกนรกครับตาพันท้ายนรสิงห์เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันง่ายขนาดไหนขั้นตอนแรกของผมนะผมก็จะเอาหอมแดงไปคั่วให้หอม ให้มันออกไหม้เล็กน้อยง่ายๆ แล้วก็ข่า อันนี้ผมจะหั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ตะไคร้ครับ อันนี้ผมก็จะค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆให้มันหอม อันนี้ผมก็ทำอาหารบนคอนโดและเป็นครั้งแรกในชีวิตเชฟของผมที่สามสิบกว่าปีที่ได้นั่งทำครั้งแรกในชีวิตมันคงปลาบปลื้มในใจแน่ๆเลยนะ <laughs> อย่าอิจฉาผมนะครับแค่ครั้งแรกเอง อันนี้เป็นบ้านส่วนตัวอันนี้เป็นคอนโดเราทำยังไงก็ได้จะนั่งถ้านอนได้ผมก็คงจะนอนแล้วล่ะแต่นอนแล้วมันทำลำบากผมเลยนั่งดีกว่าเพราะว่าวันนี้ผมมาพักผ่อนชิวๆครับผมไม่รีบอันนี้มันเริ่มหอมแล้วก็ปลาเนี่ยผมใช้ปลาช่อนทะเลที่เขาตากแห้งก่อนหรือบางทีเราจะใช้ปลาอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบปลาช่อนน้ำจืดก็ได้หรือปลาสลิดปลาอะไรก็ได้ครับ อันนี้ผมจะคั่วพร้อมๆกันเพื่อการไม่เสียเวลา ปกติแล้วอ่ะต้มโคล้งเนี่ยมันจะมีส่วนผสมหลักคือกลิ่นเฉพาะของมันก็คือกลิ่นพวกปลาแห้งหรือปลาลมควันอะไรประมาณนี้ตอนนี้ว่าในส่วนผสมของน้ำพริกนรกเนี่ยเขาก็จะมีปลาแห้งหรือปลาลมควันอยู่ข้างในนั้นมันทำให้เป็นแมทชิ่งกันแล้วก็มันรสชาติอร่อยแต่ผมชอบเปรี้ยวผมก็เลยเพิ่มมะขามเปียกอย่างเดียวเพราะว่าน้ำน้ำมะขามเปียกเนี่ยจะเพิ่มรสกลมกล่อมถ้าเราใส่มะนาวเนี่ยมันจะเปรี้ยวปี๊ดไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าน้ำมะขามเปียกเนี่ยมันจะนัว เนี่ยกลิ่นมันเริ่มหอมอันนี้เริ่มได้ผมก็ใส่พริกแห้ง อันนี้มันก็เริ่มหอมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งหม้อน้ำไว้เลยครับอันนี้ผมก็ใช้น้ำเปล่าตอนนี้ว่าผมอยู่บนคอนโดเนี่ยผมจะมาต้มน้ำซุปกระดูกหมูหรือว่าซี่โครงไก่เนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากวันนี้ผมก็ใช้สูตรรพชครับเร่งรัดพัฒนาชนบทของผมผมใช้ผงปรุงรสดีกว่าครับวันนี้ อันนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับผมก็ใส่ส่วนผสมที่ผมคั่วให้มันหอมเตรียมไว้แล้วครับใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะฉีกเห็ดลงไป อันนี้เห็ดเนี่ยชอบเห็ดอะไรใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเห็ดเข็มทอง กิเมจิอิโนกิสารพัดเห็ดเอาที่สบายใจเลยครับ สำหรับวันนี้ผมใส่ เห็ดนางลมหลวงอันนี้ผมซื้อจากชาวบ้านที่เขาเก็บมา คือที่เขาขายตามข้างทางเนี่ยตลาดนัดหรืออะไรเขามีเยอะแยะเลยตามข้างทางราคาไม่แพงตอนนี้อันนี้เริ่มเดือดตอนนี้ผมก็ฉีกใบมะกรูดลงไปอันนี้ผมจะฉีกสดๆลงไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราฉีกก่อนเนี่ยไอระเหยหอมระเหยเนี่ยมันจะไปถ้าเราฉีกปุ๊บเราใส่ไปเลยนะอันนี้เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนสุดท้ายของผมผมจะปรุงรสด้วยน้ำพริกนรกครับผม ถ้าชอบเผ็ดจัดจ้าน ใส่ได้เยอะเลยครับผมไม่ชอบเผ็ดใส่น้อยชอบเผ็ดก็ใส่มากหน่อยครับ มันจะมีกลิ่นของปลาแห้งอยู่ในนี้เรียบร้อยข่าตะไคร้ที่เขาเผาเรียบร้อยแล้วส่วนปรุงรสนี้ผมก็ปรุงรส จากมะขามเปียกครับ แล้วก็อันนี้ ผักชีลาบกับต้นหอมซอยของผมใส่เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมตักเสิร์ฟเลยดีกว่าครับเนี่ยไม่ได้กลิ่นของปลาแห้งที่เขาใส่ไปในน้ำพริกนรกแล้วก็เราก็มาเพิ่มปลาแห้งจากข้างนอกคือปลาช่อนกรอบตากแห้งเหมือนกัน เรียบร้อยแล้วครับเมนูต้มโค้งปลาช่อนกรอบครับผม สำหรับคลิปหน้าครัวปึงปังจะมีเมนูอะไรมาฝากอย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ